สวัสดีครับ ผมมนต์ชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ ช่างก็จะมา แนะนำ วิธีการขัด นะครับ ขัดให้เงา โดยที่ยังไม่ได้ลงน้ำมัน นะครับ หลังจากที่เราขัด กระดาษทรายเบอร์ละเอียดแล้ว นะครับ คือหมายความว่า เราพร้อมที่จะเคลือบน้ำมันแล้ว นะครับ แต่เรายังไม่เคลือบนะครับ เราจะมา ขัดให้ขึ้นเงาก่อน นะครับ จากตัวอย่างนะครับที่ช่าง ได้ทำ เอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ ขัดที่ปลอกนะครับ สังเกตดูจากปลอกกับด้ามนะครับ จะเป็นไม้ชิ้นเดียวกัน นะครับ ปลอกนี่คือช่างได้ลูบไปแล้ว นะครับ ส่วนด้ามที่ยังไม่ได้ลูบแล้วก็จะมาอาสาธิตให้ได้ชมกัน นะครับ ก็ต้องขอ อนุญาตนะครับ ใส่เสื้อแขนสั้นนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก นะครับ ช่างก็ ไม่ได้เปิดพัดลมด้วยนะครับ เพราะว่า พัดลมมันจะทำให้เสียงเข้า คลิปนะครับ เข้าไมค์นะครับทำให้เสียงดัง นะครับ ก็ต้องขออนุญาตด้วยเพราะอากาศร้อน นะครับ เพิ่งจะวันที่ 17 มีนา นะครับ ที่สุโขทัยก็อาจจะเฉียด 40 องศาไปแล้ว นะครับ เมษาจะขนาดไหน นะครับ ก็คอยติดตามกัน นะครับ กับสภาพอากาศปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก พายุลมแรงบ้างอะไรบ้างนะครับ <coughs> เดี๋ยว ช่างจะสาธิตขัด ให้ชมเลยนะครับ สังเกต ดูจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เปรียบเทียบกันว่า ตอนที่ยังไม่ขัดกับหลังที่เราขัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ จะต่างกันขนาดไหน นะครับ อันนี้คือปลอกนะครับที่ขัดไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถูกน้ำมันอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ ไขปลาวาฬใดๆช่วยทั้งสิ้น นะครับ เราจะใช้ใบสักหลาด นะครับ เป็นใบใยสังเคราะห์แบบนี้นะครับ คือการขัดแบบนี้ แต่มีข้อแม้ว่าตัวลูกหมูของเราจะต้องเป็นตัว ที่ปรับเร่ง speed ได้ นะครับ ช่างก็เพิ่งจะได้มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ใช้แบบเปิดสวิตช์แล้วก็มี speed เดียวเลย นะครับ ก็มาเจอตัวนี้ก็เลย ต้องเอามาเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์สำหรับงาน ของช่าง ด้ามมีดฝักมีดมากนะครับไม่เกี่ยวกับการขัดเงาบ้าง ลับคมบ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์ นะครับ เพราะว่าใช้ตัวที่ speed เดียวนั้น ตัวปกติที่เราใช้กันอยู่นั้นมันค่อนข้างจะอันตราย นะครับ ที่ช่างบอกว่าใช้ตัวที่ปรับ speed ได้แบบนี้ เพราะว่าเราจะ เปิดสวิตช์ที่ ต่ำสุดเลยนะครับ ความแรงต่ำสุด นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ ให้มันแรงมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราขัดนะครับ มันอาจจะสะบัดจะอะไรได้ หรือว่าอาจจะกิน ผิวไม้ลงไปได้นะครับ เราก็ใช้ลูบแผ่วๆเอานะครับ เราไม่ได้ขัดตะบี้ตะบันขัดให้ เพื่อที่จะให้มันเงานะครับ แค่ลูบแผ่วๆแค่นั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับไปที่ ตำแหน่งที่1นะครับ speed ที่1นะครับ มันจะมีไล่ speed 2 3 4 5 6นะครับ6 speed นะครับ เราก็จะเอาแค่ ที่1เริ่มที่1แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองขัดให้ชมเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ แต่ช่างก็ ร้อนพอสมควรนะครับ ไม่ได้เปิดพัดลม หลังจากขัดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ด้านนี้ช่างยังไม่ได้ขัดนะครับ เมื่อกี้ถ้าสังเกตดูยังไม่ได้แตะต้องด้านนี้ ด้านซ้ายมือนี้นะครับ ส่วนด้านขวานี้เราขัดแล้ว นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวปลอกนะครับ ก็จะ เหมือนกันแล้วนะครับ เรามาดูด้านนี้ที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ สังเกตดูตรงลาย checker ตรงนี้ นะครับ จะเห็นชัด นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ปัดตัวนั้น นะครับ ใช้คำว่าปัดดีกว่านะครับ จะเกลี้ยงเงาต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นะครับ แล้วก็จะทำให้ดูมีมิติมากขึ้น นะครับ จากลาย checker นะครับ ที่เราแกะไว้ นะครับ ด้านนี้ นะครับ ที่ยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ปัดครับ ด้านนี้ที่ปัดแล้ว นะครับ ดูส่วน ด้านหลัง นะครับ ด้านบนนี้นะครับ จะเงาขึ้นมาทันที นะครับ <coughs> หลังจากที่เรา ได้ปัดผิวลงไป นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเคลือบน้ำมันขี้ผึ้ง นะครับ เคลือบน้ำมันขี้ผึ้งเราก็จะ เอามาขัด เอาใบปัดนี้มาปัดเหมือนกัน นะครับ เราจะใช้น้ำมันขี้ผึ้งชโลมที่ ตัว ชิ้นงานของเรานะครับ น้ำมันขี้ผึ้งช่างก็ทำเองนะครับ เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ใช้ เทียน เทียน ที่สีเหลืองๆนะครับ เทียนขี้ผึ้งนะครับ ไม่ใช่เทียนที่จุด บูชาพระหรือว่าอะไรนะครับเป็นเทียนขี้ผึ้งที่ทำดอกน้ำมนต์ นะครับ ผสมกับน้ำมันออโตลูป นะครับเคี่ยว นะครับ แล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้เป็นครีม นะครับ ลักษณะแบบนี้คล้ายๆจาระบีเลยนะครับ เหมือน จะลักษณะคล้ายจาระบีถ้า น้ำมันตะลุปมากนะครับ มันก็คงจะเหลวกว่านี้นะครับ หรือว่า ถ้าเทียนมากกว่านี้มันก็จะเข้มข้นกว่านี้ นะครับ ก็ทำ 2-3 ปีแล้วนะครับ เทียน ผมใช้เทียนอยู่ที่ประมาณ4 ดอกหรือ5 ดอก6 ดอกอะไรตรงนี้ประมาณนี้ครับ ก็ไม่เยอะมากก็ตะลุป1กระปุกนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็ ใช้มา2 ปี 3 ปีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอามาชโลมตรงผิวที่ ชิ้นงานของเรา นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วที่ช่าง ได้ทดลองทำ เป็นการทดลองเลยนะครับ เพราะว่าช่างก็ไม่เคยเหมือนกันเพียงแต่ คิดแล้วก็ลองทำดู นะครับ ก็ใช้ น้ำมันขี้ผึ้งตรงนี้ ชโลมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปตากแดด นะครับ ตากแดดให้จน หมายถึงว่า ให้ ตัว น้ำมันขี้ผึ้งตรงนี้นะครับ ซึม ลงไปในเนื้อไม้ให้มากที่สุดนะครับ คือเอาไปตากแดด จนแห้งก็ว่าได้นะครับ จน ในผิวน้ำมันแบบนี้ที่เห็นเงาๆแบบนี้แห้ง นะครับ ช่างก็จะเอามา ลูบแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นครั้งที่2นะครับลูบน้ำมันขี้ผึ้งเป็นครั้งที่2นะครับ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดเลย นะครับ ผ้า นิ่มๆนะครับ ผ้า ไม่ต้องสะอาดก็ได้นะครับ ผ้านิ่มๆแล้วก็ เอามาเช็ดที่ ตรงน้ำมันขี้ผึ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ใบ สักหลาดนะครับ มาลูบเหมือนเดิมนะครับ ลูบเหมือนกับที่เราลูบผิวก่อนหน้าจะเคลือบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างจะสาธิตให้ชมเลยนะครับ ช่างจะยังไม่ตากแดด แต่จริงๆแล้วต้องเอาไปตากแดดก่อนนะครับ แบบนี้ไปตากแดดให้เนื้อมัน น้ำมันขี้ผึ้งมันซึมลงไปก่อน นะครับ เราจะเช็ดออก ก่อนนะครับ ก็ แบบนี้ก็ได้ผลเหมือนกัน แต่ก็ได้น้อยนะครับ เพราะว่า ตัวน้ำมันขี้ผึ้งมันยังไม่ได้ซึมลงไปในเนื้อไม้ มากนักนะครับ นี่ช่างทำเพื่อที่จะสาธิตให้ FC ได้รับชมกัน พี่น้องช่างได้รับชมกันแค่นั้น นะครับ <coughs> พอเราเช็ดแห้งแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ปัด ตัวน้ำมันขี้ผึ้งมันยังไม่แห้งนะครับ ยังไม่แห้งสนิท นะครับ ขัดก็ยังไม่ออกเงา นะครับ ต้องให้แห้งนะครับ อย่างที่ช่างบอกนะครับ เราเอาไปตากแดดให้ซึมลงไปแล้วให้แห้ง นะครับ แล้วก็ถึงจะมาชโลมใหม่แล้วก็มาเช็ดนะครับ เช็ดให้แห้งสนิท นะครับ แล้วเราก็ใช้ลูบ เหมือนเดิม งานก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าทำตามขั้นตอนที่ช่างบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเงากว่านี้ นะครับ เพราะว่า น้ำมันขี้ผึ้งมันแห้งกว่านี้นะครับ มันซึมลงไปในเนื้อไม้มากกว่านี้ นะครับ แต่อันนี้ก็ทำสาธิตแค่ให้ได้ชมเท่านั้นนะครับ ก็ต้องทำตามขั้นตอนที่ช่างบอกไปเมื่อสักครู่ นะครับ แล้วก็มาเป็นขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้จบนะครับ ก็จะเป็นงานที่ออกมาค่อนข้างจะ คลาสสิกเลยทีเดียว นะครับ ท่านที่ชอบงานในแนวคลาสสิกนะครับ ก็จะออกมาคลาสสิก นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องขัดที่ด้ามอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะชโลมน้ำมันแล้วก็จะต้องไปตากแดด นะครับ ให้แห้งนะครับ ถึงจะมาขัด ปัดเงาเป็นรอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างก็สุขภาพค่อนข้างจะ ยังแย่อยู่นะครับ ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ หลังจากที่ เรียกว่าน็อกเลยนะครับ เข้าโรงพยาบาลนะครับ ด้วยเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดในสมองนะครับ การพูดการจาการทำงานอะไรก็จะช้ากว่าปกติ แล้วก็จะเหนื่อยเร็วกว่าปกติ นะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้านะครับ ที่สั่งงานกันไว้ได้บอกยกเลิกกันไปบ้างอะไรบ้าง นะครับ ก็จะไม่ค่อยรับงานนะครับ ช่วงนี้จะ รับงานแต่เพียงน้อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เร่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีคลิปนะครับมาแนะนำมา แบ่งปันความรู้นะครับ ให้กับพี่น้องเพื่อนๆช่างนะครับ หรือ FC ที่สนใจอยากจะทำงานแนวนี้ นะครับ ก็เป็นงานที่สร้างรายได้พอสมควรนะครับ พออยู่ได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ